การอยู่อาศัยก็ดีนะครับ การตกแต่งก็ดี การซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ดี ตรงนี้เปลี่ยนไป
Gen ใหม่ๆเนี่ยเขามี mindset ในการเลือกซื้อสินค้าแต่งบ้านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป Generation Z กำลังจะขึ้นมามีบทบาทมากขึ้นในการเลือกซื้อของตกแต่งบ้าน
ยังไม่เห็นเลยว่า online shopping หรือว่า digitization เนี่ยมันจะไม่มีผลกระทบกับกลุ่มไหน
วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญทั้ง สาม ท่านนะครับ เราจะมาร่วมเสวนากันในหัวข้ออนาคตของแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับสินค้าวัสดุก่อสร้างและตกแต่งบ้านนะครับ คุณจิรพัฒน์มองเออการมีบ้านสักหลังหนึ่งหรือการตกแต่งบ้านในปัจจุบันเนี่ยครับมันแตกต่างจากอดีตอย่างไรนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะก้าวไปสู่จุดไหนครับ
สิ่งที่ผมมองจะมีสองส่วน คือส่วนที่เหมือนเดิมและเปลี่ยนไปนะครับ การหาที่อยู่อาศัยก็ยังดูในเรื่องของทำเลนะครับ ดูในเรื่องของ budget นะครับที่เป็น critical decision making factor นะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปผมขอมองสองส่วนใหญ่ๆหนึ่งเลยเรื่องเรื่องของสังคมเมืองนะครับ คนอยู่ในเมืองมากขึ้น และก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไร คือที่อยู่อาศัยลักษณะเปลี่ยนไปนะครับ จากที่เกิดเมื่อก่อนเคยมีบ้านหลังใหญ่ๆ ตอนนี้ถ้ามันอยู่คอนโด ฉะนั้นการอยู่อาศัยก็ดีนะครับ การตกแต่งก็ดี การซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ดี ตรงนี้เปลี่ยนไป อีกอันหนึ่งที่ผมมองว่าที่ผมเห็นเปลี่ยนไปจริงๆนะครับ ก็คือเรื่องของ digitization นะครับ หรือการที่ประยุกต์ใช้ดิจิตอลเข้ามาในเรื่องของการอยู่อาศัย การเลือกซื้อบ้านนะครับ หรือหรือแม้กระทั่งการตกแต่งนะครับ ในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยแทนที่จะเป็นเราตัดสินใจคนเดียวนะครับ หรือไปหาผู้เชี่ยวชาญที่เรารู้จักนะครับ ก็จะเป็นเราเรียกว่า peer power มากขึ้นนะครับ เพื่อนบอกว่ายังไงนะครับ บ้านนี้ซีดีนะครับ หรือเฟอร์นิเจอร์ยี่ห้อนี้ซีดีนะครับ ก็จะเข้ามามีบทบาทในการตัดสินใจ เทรนด์อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นคนไทยเนี่ย accept ในเรื่องของ ดี ไอ วาย มากขึ้น ทำเองได้มากขึ้นนะครับ ไม่คิดว่าคนไทยจะยอมแบกลังกลับไปบ้านแล้วต่อเป็นตู้เสื้อผ้าเอง
คุณชนัทมองว่า อีคอมเมิร์ซมันจะมาส่งผลต่อวงการของอสังหาหรือว่าการมีบ้านเนี่ยตกแต่งบ้านยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือลูก journey ของลูกค้าเปลี่ยนไป เขามีการเลือกจากโลกที่เป็นดิจิตอลก่อน ยังไม่ต้องมาดูของจริง แล้วค่อยตัดสินใจที่จะมาดู ผู้ขายเองหรือจริง ๆ ผู้ผลิตสินค้าหรือตัวแบรนด์เองเนี่ยก็ต้องปรับตัวให้ให้ไปเข้ากับ journey เขา อันที่สองเนี่ยผมว่ากลุ่มลูกค้า gen ใหม่ๆเนี่ยเขามี mindset ในการเลือกซื้อสินค้าแต่งบ้านเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป เด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องการซื้อสินค้าที่ reasonable value for money แต่แบบคุณภาพอาจจะใช้ได้สัก ห้า ปี เจ็ด ปีก็โอเคละ
คนเนี่ยโดยเฉพาะคนยุคใหม่เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีวิธีการเลือกสินค้าเหมือนคนคือคนแต่ละยุคก็มีวิธีการเลือกสินค้าไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับมันกลายเป็นว่ากลุ่มที่เป็นของใช้ของตกแต่งบ้านหรือแม้กระทั่งโซฟาใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อกันออนไลน์นะครับยังไม่เห็นเลยว่า online shopping หรือว่า digitization เนี่ยมันจะไม่มีผลกระทบกับกลุ่มไหน
เมื่อไหร่ถึงจะเป็นเวลาของสินค้ากลุ่มนี้ที่จะแบบโตในอีคอมเมิร์ซ
การโตของมันเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบเดียวกับ share of pocket ดังนั้นคือตอน spend กับที่เป็นบ้านของใช้ในบ้านเนี่ยมันอาจจะซื้อนานๆทีนึง แต่ซื้อทีมันเป็นเงินก้อนใหญ่ ดังนั้นคือเราจะไม่ expect ที่ความถี่เยอะๆ ยกยกเว้นแต่ของตกแต่งบ้านจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรอย่างนี้นะ e-commerce ไม่ได้ทำให้พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเยอะหมายถึงว่าไม่ได้ทำให้ไม่ได้ทำให้อะไรมันเปลี่ยนไปมากเขาแค่เปลี่ยนวิธีการซื้อแค่นั้นเอง ดังนั้นตอบยากว่าอีกเมื่อไหร่แต่โดยโดย nature จากที่ผมเคยเห็นมานะ ก็คือจะใช้เวลาจากเริ่มเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงสิบ ปี แต่มันต้องการจุด trigger point อันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ใน trigger point นั้นอยู่
บางอย่างที่ friction มันน้อยหน่อย มันก็อาจจะไปได้เร็วหน่อย บางอย่างที่บางอย่างที่มันมี friction เยอะขึ้นเรื่อยๆ ผมเชื่อว่า NocNoc ก็มองอยู่ว่า friction เหล่านั้นคืออะไรนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกชิ้นในวันนี้ แต่วันนี้เริ่มแล้ว
สำหรับวัสดุตกแต่งบ้านเนี่ยถ้าถามว่ามันมาหรือยังผมก็ตอบว่ามันมาแล้วแหละ ผมว่าอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ generation ด้วย mindset ของของคนแต่ละ generation เนี่ย generation Z กำลังจะขึ้นมามีบทบาทมากขึ้นในการเลือกซื้อของตกแต่งบ้าน เพราะฉะนั้น mindset ของ generation เนี้ยจริงๆเขาเกิดมากับหน้าจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที mindset พวกนี้ที่เคยสินค้าที่เคยบอกว่าเฮ้ยฉันต้องมาดูฉันต้องมาสัมผัสเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแบบมหาศาลเลย ผมว่าอีกห้าปีเนี่ยจะเห็นเห็นเห็นดำเห็นแดง <laughs> ว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อะไรจะเป็นตัวผลักดัน trigger point ที่ทำให้เราก้าวข้ามจาก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
มันก็ค่อยๆคงค่อยๆโตอย่างที่ผมบอกนะครับจากจาก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็ยังไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าว่ามันจะไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนประเทศจีนได้ไหมเพราะว่าจริงๆมันมี factor หลายๆอย่าง
ถามว่าเมืองไทยจะไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ตอนนี้ เราเริ่มใช้ cash น้อยลง คือคือปรากฏการณ์นี้น่าจะเป็นหนึ่งใน enabler ที่จะทำให้เราอย่างที่คุณนัทบอกไปแน่ๆ ยี่สิบห้า หรือเปล่านะครับก็คือเรื่องของ payment ที่แบบซุปเปอร์ง่ายตอนนี้นะครับ แต่ว่ารับตังค์ค่อนข้างยาก
คุณพนวัฒน์ถามว่าพี่ๆคิดว่า ตลาดตกแต่งบ้านออนไลน์สามารถสร้างประสบการณ์ด้านสินค้าให้ลูกค้าวิธีไหนได้บ้างครับ key หลักคือ story story อันนี้ได้ในทุกกลุ่มเลย เคยเห็นโฆษณาบางอันไหมล่ะ เราไม่ได้อยากได้เลยจนกระทั่งเห็นโฆษณามาแบบว่าเอ้ยเราอยากซื้อมาลองแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นหมายความว่าคือสมมุติว่าถ้าเราเราจะสร้างประสบการณ์เนี่ยอย่าไปมองว่ามันคือประสบการณ์แบบร้านมีคนแนะนำมันไม่ใช่ มันคนละแบบ เอาง่ายๆคือสร้างได้ไหมได้ประสบการณ์เหมือนกับออฟไลน์ไหมไม่ แล้วก็บอกได้ลึกกว่าต่างกัน แล้วก็ถ้าจะใช้เนี่ยให้ใช้ประกอบกันออนไลน์ออฟไลน์ออฟไลน์แบบนึงออนไลน์แบบนึงนะครับอันนี้คำตอบ
ทุกท่านมองว่าโควิดมันมาส่งผลหรือ Impact กับ การมีบ้านการอยู่อาศัยอย่างไรบ้างครับแล้ว ผู้ขายต้องปรับตัวยังไงบ้างเพื่อจะแบบรับมือกับ
เชิญพี่
สถานการณ์นี้ครับ
พี่ใหญ่
อย่างแรกเลยนะครับ เราเห็น demand shift ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราก็เห็น shift ของความต้องการนะครับจากจากที่เป็นคอนโดก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าสัดส่วนเนี่ยมัน shift ไปในเรื่องของบ้านเดี่ยวค่อนข้างเยอะ เพราะว่า demand ตรงนั้นเป็น real demand จริงๆนะครับ การที่มีโควิดเนี่ยทำให้เราจะต้อง ไปย้อนดูในเรื่องของบ้านหมายถึงอะไรสำหรับลูกบ้านของเรา เพราะฉะนั้นเราเราต้อง crack ให้ออกว่าพอบ้านมัน meaning more สำหรับลูกบ้านแล้วเนี่ยเราจะต้องทำไงกับมัน flexible space นะครับ flexible furniture นะครับเรา define คำว่าบ้านของเราใหม่ในตอนที่เราออกแบบนะครับแล้วตอนที่เราให้บริการด้วยนะครับ
ส่วนคอนโดเขาปรับตัวยังไงนะครับ คอนโดเนี่ยปรับตัวโดยเอา corner reading corner hobby corner ก็จะไปแนวทางที่ว่าหาเฟอร์นิเจอร์หาอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มุมมุมนั้นเป็นโลกเล็กๆ อันหนึ่งในคอนโดนะครับ อันนี้ที่เห็น
จริงๆ ในวิกฤตมันก็เหมือนมีโอกาสบางอย่างนะผมยกตัวอย่างเช่นอย่าง work from home เนี่ย เก้าอี้ทำงานหรือโต๊ะทำงาน แบบ casual เนี่ย โตขึ้นอย่างมาก จริงๆ ผู้ขายเองก็ต้อง ก็ต้องหาประโยชน์จากตรงนี้ แต่แต่ในส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าพูดถึง e-commerce เนี่ยโควิดมันมาเร่งให้พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยทดลองใช้ คือมันบังคับละกัน ในช่วงโควิดเนี่ยบุญถาวร e-commerce เนี่ยโตประมาณ สี่ถึงห้า เท่า ลึกกว่านั้นก็คือว่าจำนวนแชท ลูกค้าแชทมาเยอะมาก แล้วแล้วในกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นลูกค้าที่ไม่เคยซื้อของออนไลน์เลย และหลังจากนี้มันก็จะมีคนที่เฮ้อใช้ก็ดีนี่หว่า มันก็จะเป็น growth ที่อยู่ในใน e-commerce
ทุกท่านมองว่าการที่มันมี Marketplace ที่เป็นเรียกว่าเป็นศูนย์รวมแล้วกันครับที่รวบรวมสินค้าในหมวดตกแต่งบ้านแล้วก็วัสดุก่อสร้างเนี่ยไว้ในที่เดียวกันแบบ NocNoc เนี่ยครับ มันมีผลดียังไงต่อ คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้บ้างต่อผู้ขายครับในกลุ่มนี้บ้าง
การมี Marketplace เนี่ยมันจริงๆมัน มันก็ง่าย คือจริงๆการทำเว็บเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินลงทุนใช้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ที่ ที่ที่เป็นปัจจัยนะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าการมาอยู่ใน Marketplace เนี่ย มันมีความ Red Ocean อยู่ เข้ามาแล้วทำยังไงให้ให้ให้คุณโดดเด่น อันนึงที่สำคัญก็คือคอนเทนต์ ทำยังไงเข้ามาถ้าคุณแค่แค่มา list สินค้า แล้วคิดว่ามันจะขายได้เนี่ย อันเนี้ยเป็นไปไม่ได้ คุณก็ต้องทำยังไงให้รูปคุณโดดเด่นกว่าคนอื่น เวลามันมาอยู่รวมกันในของชิ้นเดียวกันนะ
เอ่อเรียกว่าเป็นตัวตัวขับเคลื่อนอันหนึ่งของแต่ละ industry พูดงี้เลยนะครับ แต่ความโหดมันอยู่ตรงนี้ ความโหดมันอยู่ที่ว่าไอ้ Marketplace สามเจ้าที่เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตลาดเป็น Marketplace จีน นะครับ แล้ว Marketplace จีนเขาจะเชียร์ของใครครับ เชียร์ของไทยเหรอครับ เขาจะเชียร์ของไทยก่อนครับแป๊บหนึ่งเพื่อให้รู้ก่อนว่าอันไหนขายดีใช่ไหมแล้วเขาจะได้ไป Import มาได้ถูก เราเห็นอย่างเงี้ยในทุก category ประจำเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นคือผมถึงได้บอกว่าพอพอมาคุยกับ NocNoc ได้แบบเฮ้ยเป็นเป็น Marketplace ที่แบบของไทยไม่ใช่จีนนะ ผมเลยแบบอันเนี้ยโคตรสำคัญเลยจะบอกว่าสำคัญมากๆ ปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญเล็กน้อยสำคัญน่ะเรียกสำคัญกันแล้วกันว่า คุณอยู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่หนึ่งนะครับสองคือคุณ active เป็นระยะไหมมี active บ่อยๆนะครับคือไม่ใช่เปิดมาแล้วเงียบนะ คุณต้องตึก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 
การที่คุณ seller เนี่ยจะมาอยู่บน Marketplace เขาได้อะไร อย่างแรกเลยเนี่ยได้ reach นะครับ อาจจะเป็นลูกค้าใหม่นะครับที่ไม่เคย reach ได้ หรือลูกค้าเดิมที่จำนวนเยอะขึ้น นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเชื่อว่า Marketplace ทำได้นะครับ อันที่สองเลยก็คือในเรื่องของ <coughs> เทคโนโลยีหรือว่า facilitation นะครับ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเจ้าไหนที่มีห้องอย่างนี้นะครับ การที่มี Data Scientist อยู่ข้างหลัง ที่จะบอกว่าของคุณดีหรือไม่ดีจะต้องปรับปรุงยังไง มาเรียนกับ Marketplace ที่ facilitate พวกนี้ให้ก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าสุดท้ายถ้าแบรนด์คุณได้นะครับ ยังไงคุณออกไปทำของคุณเองได้อยู่แล้ว